พรีวิวคู่ใหญ่ประจำสัปดาห์ชลบุรีปะทะบุรีรัมย์ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวคู่ที่น่าสนใจประจำสัปดาห์กัน สัปดาห์นี้ผมขอยกคู่ชลบุรีปะทะบุรีรัมย์นะครับ ความพร้อมของชลบุรีมีแค่ลีออนเจมส์คนเดียวที่ลงไม่ได้เพราะเจอต้นสังกัดนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของชลบุรี จากทุกรายการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาด ผู้รักษาประตูแพทริกเดโต คู่เซนเตอร์แบ็กเฉลิมพงษ์เกิดแก้วคู่กับทรงชัยทองฉ่ำ แบ็คขวาบุคอรีเหลมดี แบ็คซ้ายกิตพงษ์แสนสนิท คู่กลางอีชานดงคู่กับสหรัฐสนธิสวัสดิ์ ปีกขวาชานรงค์ปีกซ้ายอามาดูออตตาร่า คู่กองหน้าวิลเลียมลีล่ากับแฮร์ริสันไคออน ส่วนความพร้อมของบุรีรัมย์ ถือว่าบุรีรัมย์นี่ฟูลทีมนะไม่มีคนเจ็บไม่มีใครติดโทษแบน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาด ผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนิน คู่เซนเตอร์แบ็กคิมมินยอกคู่กับดิออนสคู แบ็กขวานฤบดินทร์แบ็กซ้ายทาวินัส คู่กลางธีราทรคู่กับคาเนสดูแกล ตัวรุกมีลูคัสคิสปิมโกลันคาสิตและสุภชัยใจเด็ด หน้าเป้ากรีเม่บิโซลี ผลงานในการพบกันของทั้งสองทีม ในการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดคือ เป็นบุรีรัมย์ชนะไปถึง สาม ชลบุรีชนะไป หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง ส่วนตัวเกมนี้ถึงจะเป็นในบ้านของชลบุรี แต่ผมว่าชลบุรีต้านบุรีรัมย์ไม่ไหว ผมว่าบุรีรัมย์ชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อสาม คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ